โอ้ยชวนอยู่แล้วครับ
ไม่ไปครับ
ต้องไปครับขึ้นบ้านใหม่เดี๋ยวเอารถมารับเลยครับ
ไม่ไปครับ
ไปครับ
จ้างครับมีตังค่าตัวให้ไหมครับ
<laughs> เดี๋ยวต้องจ้างหมดแล้วค่าน้ำมันก็ต้องเสียเองนะ
เออ
โอ้โห ไปก็ไปกินข้าวเลยนะกินข้าวฟรีเลยนะ
พี่ไม่ได้เห็นแก่ของฟรีขนาดนั้น
เดี๋ยวผมเลี้ยงข้าวผมเลี้ยงข้าว
อันนั้นมันของปกติอยู่แล้วครับที่คุณต้องทำ
เหมือนไปอีเวนต์เลยนะจ้างไปอีเวนต์ไปขึ้นบ้านใหม่
อืม อืม
โอ้โหต้องร้องเพลงก็แหละผมว่า
ได้ดิแต่จ่ายตังค์ด้วย
โอ้โหคุยกับผู้จัดการเลย นี่พี่ฟิล์ม ครับ <laughs> แค่นี้แค่นี้ครับ ผมเคยเจอแม่พี่ฟิล์มกับพ่อพี่ฟิล์มแล้ว อ๋อพี่ฟิล์มเคยเจอคุณอาผมแล้ว
ใช่
เคยเจออาผมแล้วใช่ เฮ้ยอาผมเป็นแฟนคลับพี่ฟิล์มครับเขาดู เวลารายการแบบพี่ฟิล์มไปออกอย่างเงี้ยไปออกรายการเอ้าพี่ฟิล์มนี่เล่นกับแจมอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยพี่ฟิล์มเล่นนี่
เออ คนนั้น
ครับ
ครับ
ครับเออนั่นแหละจะพูดอะไรครับจะพูดอะไรเมื่อกี้
ไม่พูดดีกว่าไม่เล่นละ
<laughs> รออยู่เนี่ย
ไม่เล่นละ
นั่นแหละครับที่บ้านก็เป็นแฟนคลับพี่ฟิล์มเยอะทางพ่อทางย่านี่ก็ดูตั้งแต่ตอนที่แบบว่าพี่เมียโอ้โหตอนนั้นเนาะ
พี่เมีย
ไม่ใช่พี่ฟิล์มเล่นเรื่องเมีย2018สติเนาะ
สติ
เออ นั่นแหละเล่นเรื่องเมีย 2018ตอนนั้นก็โอ้โหดูกันครับดูกันทั้งบ้านเลยก็รู้จักพี่ฟิล์มแล้วก็พอมาเล่นด้วยกันก็เฮ้ยได้เล่นกับพี่ฟิล์มอย่างเงี้ยเขาก็นั่งตั้งตารอดูเลยเรื่องคุณชาย
ผสมแล้ว ครับ
ครับ
ส่วนที่บ้านผมละฮะบอกว่าเอ้ยเด็กคนนี้มันพูดเก่งดีเนาะ
อือฮึ
เออมันก็จริงใจดีเพราะว่าเจอครั้งเดียวก็เลยพูดแค่นี้
ครับ ครับ
นี่ตอบตามความสัตย์จริงเลยครับ
<laughs>
ก็คือนั่นแหละฮะก็คือต่างจากคือเรารู้จักแจมต่างจากที่บ้านรู้จักแจมไหม
อืม รู้จักแจมไหม
ต่างครับ
ยังไงครับ
ออกอากาศไม่ได้ครับ
อ๋อโอเคครับเข้าใจตรงกันครับ ไม่แต่บ้านผมมันยังไม่รู้จักพี่ฟิล์มดีขนาดนั้นเพราะว่าอย่างผมอะไปกินข้าวบ้านพี่ฟิล์มไง
ครับ
คุณแม่ก็ทำกับข้าวให้กินแล้วก็เจอคุณพ่อด้วยอย่างเงี้ยครับก็จะรู้จักกันระดับหนึ่งแต่ว่าคุณอาวันนั้นแค่ไปรับที่หน้าบ้านพี่ฟิล์มเฉยๆพอดีไป drop ของตรงนั้นแล้วก็ไปรับก็เลยได้คุยกันไม่กี่คำสวัสดีกันแล้วก็ขึ้นรถเนี่ยครับ กินน่าจะกินได้คนเดียว
เป็นบ้าง
ไม่ปกติเวลาเราฟิตหุ่นไงพี่ก็เหมือนกันพี่ก็นั่งทำอะไรนะมีอกไก่อะไรของพี่
อาหารปกติพี่ก็ทำได้ครับ
หรออุ๊ยต้องไปลองละ
ไม่พี่ขี้เกียจ
<laughs> เดี๋ยวสักหน่อยก็ได้แบบให้ทำให้ชิม
จ่ายตังค่าจ้างมา
โอ้โหอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยอะ
แน่นอน
ได้เดี๋ยววันหลังไปเดี๋ยววันหลังไปเดี๋ยววันหลังไป
ธุรกิจเป็นเงินเป็นทอง
ซื้อวัตถุดิบไปให้ด้วย
แต่ตั้งค่าจ้างด้วย
ครับผม
จ่ายมาก่อน
ค่าตัวอะไรครับ
เท่ากับอีเวนต์หนึ่งงาน
โอ้โหเดี๋ยวทำกินเองที่บ้าน <laughs> ทำกินเองที่บ้านแล้วกัน
ครับ ไม่เคยตอบให้เพราะว่า
ผมเคย
อ๋อขโมยไก่กิน
ผมเคยเออใช่ผมเคยกินไก่พี่ฟิล์ม ผมเคยลองชิม
ไก่คลีน
ไม่ได้ขโมยไม่ต้องขอ
เออเรียกขอก็ได้เห็นไหมขอทุกอย่าง
ไม่ต้องขอไม่ต้องขอ อยากชิมไงอยากรู้ว่าหนูอร่อยอร่อยขนาดไหนไง
มันขอทุกอย่างขอสักกระเบือยันเรือรบจริง
พี่บ้านมีเรือรบเหรอครับ
ๆมันเป็นสำนวนครับ
อ๋อโอเค